กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้อยู่ในเกมที่มีชื่อว่า My Freak Ghoul อีกแล้ว วันนี้เรามารีวิว หางใหม่ ใช่แล้วมันคือหางใหม่เว้ย เป็นหางที่มึงอัปเดตมาสดๆร้อนๆเลย หางนั้นมีชื่อว่าหางโยรุ มันคือหางใช่เชื่อกู ทำไมมึงไม่ไปอยู่ใน CCG วะ เฮ้ยโยรุมึงไม่อยู่ใน CG วะเฮ้ย ราคาที่ 1,200 ล้านเนาะ เป็นระดับ High Tribe don't know state มี state เดียว running and spam E R and F โอเคฮะ โอเค มี state เดียวเนาะ อ่ะไหนลองกดมาสิ กดเลขหนึ่งปึ้ง โคตรเท่ไอ้เหี้ยท่าไอ้เหี้ย ฮึบฮึบแน่ทำไมมันคุ้นๆนะเราอ่ะ มึงเอาจาก Blox Fruits มาบ่ดิ <laughs> ตีถือว่าเร็วอยู่นะในระดับหนึ่งเนาะ ฮึบฮึบฮึบ กินศพก็จะประมาณนี้ มาไหนลองดูซิ skill E ฮึบ เป็นการปาดไปแล้ว E ปิ้วโอ้ยปาดถือว่าไกลอยู่นะ ไม่ใช่ไกลสิ ระยะแม่งดีอยู่นะ ปิ้ว ดูดูโหถือว่าดี ถือว่าดี ปิ้วเฮ้ขออีกทีสิ อีกทีสิ โอเค คล้ายๆหมัด smash เนาะ ไม่ไกลเท่า E แต่ว่าก็ดีอยู่ โอเค ประมาณนี้ ต่อไป skill F skill F มันคล้ายๆ Blox Fruits skill Z อ่ะ แค่มันแบบวงเล็กแล้วมันมี damage บอดี้ มีอยู่ มีอยู่ โอเค skill ต่อไป C อ๋อ กูรู้แล้ว skill C ทำอะไรได้ เคลือบฮาคิ แต่ฮาคิไม่มีที่มือไอชิบหาย skill E R F โอเค แสดงว่าเป็นการเพิ่ม damage ให้ตัวเองเฉยๆเนาะ skill เคลือบฮาคิเนี่ย คือไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย ตอนเคลือบฮาคิกับไม่เคลือบฮาคิ เดี๋ยวลองเอาดาบนี้ไปสู้ดูดีไหมเออ น่าสนใจเอาดาบนี้ไปสู้ดู จะสู้ใครได้มั่งไปดูกันโต มาเลย ไอสัตว์ ตอนเข้ามาในเซิร์ฟหลักแม่งดาบหาย กูต้องมาเก็บตังค์ในเซิร์ฟหลักฟาร์มมาอีก มา เคลือบฮาคิ ปาดไปหนึ่งที ไม่โดนเลยเหรอ เคลือบฮาคิแล้วปาดไปหนึ่งที เออ สวยไม่สวย เข้ามาเลย นักดาบอันดับหนึ่ง โอ้โห นายคิดจะสู้เหรอ อ้าว นักดาบอันดับหนึ่งกูแตกไปแล้ว ไอ้เหี้ยสองดาบกูแตกไปแล้วอ่ะงั้นกูไปหาคนอื่นก็ได้ ฮึบปาดเป็นที สวัสดีเพื่อน หมามาหมามาเฮ้ยหมามาหมามา หมาวิ่งหมาวิ่งเหรอหมาวิ่ง ฮึบหมาวิ่งหมาวิ่งเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย ฮึบฮึบไอเหี้ยหมาจุกหมาจุกหมาจุก <laughs> ฮึบ เออหมาจุกหมาแตกไอเหี้ยหมาแตก หมาจุกแล้วหมาแตกอะ <laughs> มึงมาอยู่ด้านหลังกูตั้งแต่เมื่อไหร่เพื่อนเฮ้ยฮัลโหลมึงอยู่ด้านหลังกูตั้งแต่เมื่อไหร่อะ <laughs> ไอ้เหี้ยกูตกใจหมดเลย ไอ้เหี้ยเหมือนกูลุมช่วยทัทละลุมนะเอาจริงกูก็จะฆ่าทัทละเหมือนกันแหละโอ้ยเหี้ยอะไรดัด <laughs> โบรีนั่นน่ะพลังโบรีอุ้ยอุ้ย เฮ้ยโบรี แตกไปโบรีแตกโบรีแตก เอาอันนี้เอาไว้เอาไง เฮ้ยออกมาออกมาเหรอออกมาแตกไป <laughs> ไอ้เหี้ยพลังโบรี พลังตัวตึงดาบโยรุอัปเดตใหม่ มาเลยเฮ้ยโมจิ มันโมจิได้เหรอเนี่ย มาเลยโบรีอ่ะ เฮ้ยโบรีไปดูแล้ว เฮ้ยโบรี โบรีโบรี โอ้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 เจ็บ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 ก็เฮ่ละโบรีเฝ้า เฮ้ยไปไหนอะเฮ้ยอยู่นี่โอ้โหเฮียเฮียโบรีแรงโบรีแรง ฮึบฮึบจุกจุกจุกกลับไป skill มัน โบรีโบรี โอ้ยเฮียหลังหมา <laughs> ฮึบ ฮึบเฮ้ยไม่นักดาบอันดับหนึ่งกูจะไม่แตกนักดาบอ้าวเฮ้ยเฮ้ยค้างเลยแอะแตกแล้ว นักดาบอันดับหนึ่งไม่ได้ อ่า เฮ้ยอะไรอุ้ยอะไรอะไอเฮียเจอโกโจปาดไปไอเฮียปาดหน้าเค้กไปหนึ่งทีแล้วกูจะลงไงเนี่ย ฮัลโหล ช่วยกูด้วย ก็ซิล่าอยู่ตรงนู้น
1 hour later.
ฮัลโหลพากูออกไป reset ก็ได้ไม่เรื่องมาก เฮ้ยหมา มาหมามาไอเหี้ยหมามาหมามาไอเหี้ยปาดสิปาดสิเฮ้ยลูกปาดลูก ฮึบปาไปหนึ่งที ฮึบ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 ปาอีกหนึ่งทีฮึบฮึบอ้าวแตกแล้วเหรอ ไอ้เหี้ยหางเอ้ยไม่ใช่หางดาบไม่ใช้ยากว่ะไอ้เหี้ยดาบโยรุอะ ถึงจะบอกให้หนีแล้วก็สแปม E R F ก็ตามแล้วแต่มันไม่ไหวว่ะ มันเหนื่อย มึงไม่ได้เป็นหางเดินเร็วเช่นแบบมันไม่ได้เดินเร็วเหมือนออไหมหรือเดินเร็วเหมือนไอ้พวกบูรี่อ่ะ มันใช้ยากโดยเฉพาะถ้าเจอโกโจวงสีแดงเรียบร้อยตายห่าตายโหงแน่ๆ โอเคประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับหางไม่ใช่หางดะโอ๊ยกูโดนจับทุ่มเอาเวียงแต่โมเดลอันนี้ไม่มี อ๋อเหรอเฮ้ยฟลิปบึ้มโอเค มันทำอะไรเมื่อกี้ ทำอะไรฮะทำอะไรอุ้ยทาทะละไอ้เหี้ย เข้าวงแล้วกู เอาจริงนะเข้าวงอ่ะโดนโกโจสวบไม่รอดเหมือนเดิม อันเนี้ยมันทำยังไงวะคิวมันติดอยู่ที่9ฮัลโหล owner บอกกูที แล้วทำไมศพมันเกลื่อนกลาดขนาดนี้ เพื่อน ขอตบได้ไหมเพื่อน มาดีกว่ากูทาทาระเดี๋ยวนี้แม่งโหดอยู่ด้วย กลายเป็นหมาอีกแล้วเหรอเพื่อน ตอนนี้ตังเรามีอยู่ 3-4 ล้าน บาทหน้าเค้ก ไม่เป็นไรเกิดขึ้นแบบไม่มี โอ้ย อะไรอะไรอะไรฮะอะไรอะไรอะไรมานี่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  ปาดหน้าเค้กหนึ่งทีปาด โอ้ยโอ้ยโอ้ย ทาระทำไมมันเดินแบบนั้นนะลูก ปาดหน้าเค้กไอ้เหี้ย แล้วนี่อะไรเนี่ยยิงปิ้วปิ้วปิ้ว มาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลยอุ้ยว้าวอ่ะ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  อ้าว ขอกินศพแล้วกันนะ นายคิดจะสู้กับราชาไม่ใช่สินักดาบอันดับหนึ่งเลยงั้นเหรอหมาหมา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 มาชิบหายแล้วหมามา หมามาแตกไปหมาหมาแตกหมาแตก หมาแตกแต่ทาราไม่เอาอุ้ยอุ้ยอุ้ย เนี่ยไอตัวโกโจอ่ะแม่งอ้าว จะฆ่าโกโจแม่งแตกคู่สุดยอดมากไม่มีอะไรเกิดขึ้น เฮ้ยหมามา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  หมามาอุ้ยกูลืมเปิดฮาคิเออเออเออ เฮ้ยหมามาเหรอหมา อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาว่ะเอาว่ะหมาวิ่งหมาวิ่งจังหวะนี้หมาวิ่ง ฮึบหมามาพุ่งมาแล้วหมาพุ่งมาแล้ว เออ เออว้าวเออ เออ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 แตกไปหมาแตกหมาแตก เฮ้ยกูเป็นอะไรกับหมาเนี่ยเฮ้ยหมามันเยอะเลยวะ หมาแตกสวยพี่สวยหมาแตก หมาคงไม่มาเนาะหมา หมาไม่มานะหมาแล้วนี่อะไรเอ่ย อะไรเนี่ย อะไรแตกเป็นสิ่งเสียเลยเนี่ย โอเคประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับ ใจเย็นใจเย็นสำหรับดาบโยรุเป็นหางใหม่หางใหม่เพิ่งอัปเดต ก็ถามว่าดีไหมเฮ้ยก็ดีอยู่แต่ว่า คือ เคลือบฮาคิมันแบบไม่ได้เพิ่มอะไรเหมือนจะเพิ่มแค่ damage อะมันไม่ได้แบบทำให้ skill แปลกๆใหม่ๆอะแล้วแต่มันไม่ได้เคลือบที่มือด้วยไงกูเลยไม่แน่ใจเนาะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้ว XD บ๊ายบายครับมุ้ย